สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ แอมเนสตี้เรียกร้องกองทัพเลิกใช้อำนาจคุมตัวโดยพลการนะครับ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2558 นะครับ แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล ระบุว่าการจับกุมกลุ่ม นักกิจกรรม 37 คนในประเทศไทยระหว่างการเดินทางไปประท้วงต่อต้านการทุจริต เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานับเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่รัฐบาลไทยใช้อำนาจควบคุมตัวบุคคลโดยพลการเพื่อปราบปรามทำกิจกรรมอย่างสงบกลุ่มนักศึกษา 36 คนและทนายความอีก1คนถูกควบคุมตัวเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาระหว่างเดินทางด้วยรถไฟไปอุทยานราชภัฏที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อประท้วงการทุจริตของกองทัพตามที่มีการกล่าวหากัน ทางการได้ตัดตู้รถไฟระหว่างทางและบังคับให้นักกิจกรรมลงจากรถก่อนจะทำการควบคุมตัวและมีการปล่อยตัวนักกิจกรรมเหล่านี้ในเวลาต่อมา แชมพา พาเทลผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิก แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนลเผยว่าการจับกุมซึ่งเป็นมาตรการรุนแรงและขาดหลักการโดยสิ้นเชิงนั้นแสดงให้เห็นว่ามีความจำเป็นต้องยกเลิกการใช้อำนาจควบคุมตัวบุคคลโดยพลการของกองทัพซึ่งในปัจจุบันได้นำมาใช้เพื่อคุกคามและเอาผิดทางอาญากับผู้แสดงความเห็นต่างอย่างสงบ เจ้าหน้าที่ยังปฏิเสธไม่ให้บุคคลกลุ่มนี้บางส่วนติดต่อกับทนายความพวกเขาถูกควบคุมตัวเพียงเพราะใช้สิทธิในการแสดงความเห็นอย่างสงบในการต่อต้านการทุจริตที่มี การกล่าวหาเท่านั้น ผู้ถูกควบคุมตัวประกอบด้วยนักศึกษาและผู้รณรงค์เพื่อประชาธิปไตย จากกลุ่มประชาธิปไตยศึกษาและกลุ่มพลเมืองโต้กลับรวมทั้ง นายอานนท์นำพาทนายความ ที่ผ่านมากองทัพปฏิเสธว่าไม่ได้มีความผิดปกติทางการเงินที่เกี่ยวข้อง กับการก่อสร้างอุทยานแห่งนี้ซึ่งในปัจจุบันอยู่ในระหว่างการตรวจสอบสวนนะครับตามข้อกล่าวหาว่ามีการใช้จ่ายเงินอย่างไม่เหมาะสมนะครับ อุทยานแห่งนี้เป็นโครงการที่สร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงเปิดให้เข้าชมตั้งแต่กรกฎาคม 2558 และคาดว่าจะมีการใช้งบประมาณก่อสร้างกว่าพันล้านบาทหรือ 28 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยในวันที่ 7 ธันวาคมได้มีการปิดอุทยานเพื่อซ่อมแซมภายหลังการควบคุมตัวนักกิจกรรมการจับกุมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางการได้ควบคุมตัวอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคฝ่ายค้าน2คนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา 30 พฤศจิกายน 58 ระหว่างที่พวกเขาพยายามเดินทางไปอุทยานราชภัฏโดยทั้งสองคนได้รับการปล่อยตัวในวันเดียวกัน การที่ทางการใช้อำนาจควบคุมตัวบุคคล โดยพลการถือว่าเป็นการปิดกั้นสิทธิของผู้แสดงความเห็นต่าง อย่างสงบนะครับซึ่งเกิดขึ้น2ครั้งในรอบสัปดาห์ แชมพา พาเทลกล่าว ทางการไทยยังละเมิดหลักปฏิบัติเพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้ถูกควบคุมตัวมากขึ้นส่งผลให้พวกเขาเสี่ยงต่อการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน รวมถึงการถูกทรมานและปฏิบัติที่โหดร้าย ทางการไทยต้องยกเลิกข้อกล่าวหาเกี่ยวกับชุมนุมทางการเมืองอย่างผิดกฎหมาย และการยุยงปลุกปั้น ซึ่งเป็นข้อหาที่นำมาใช้กับกิจกรรมที่เคลื่อนไหวอย่างสงบนับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา แชมพาพาเทลทิ้งท้าย ทั้งนี้จากกรณีดังกล่าวโฆษกรัฐบาลกล่าวว่านักกิจกรรมเหล่านี้ละเมิดกฎหมาย ซึ่งห้ามการชุมนุมสาธารณะของบุคคล 5 คน หรือมากกว่าขึ้นไปด้วยจุดประสงค์ทางการเมืองนะครับ